ที่ หกสิบเก้า เกร็ดความรู้คู่แรงงานลูกจ้างรายเดือน แต่ในเดือนนั้นทำยอดขายไม่ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด นายจ้างจะอ้างเหตุไม่จ่ายค่าจ้างได้ หรือไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันยี่สิบห้า สี่พันยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โจทก์ลูกจ้าง ฟ้องว่า จำเลยนายจ้าง รับลูกจ้างเข้าทำงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่สินเชื่อและการตลาด บริการด้านสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ ประจำสำนักงานสาขาเชียงใหม่ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นในการขาย ลักษณะงานไปต้องเข้าสำนักงานทุกวัน โดยออกทำงานหาลูกค้าตามพื้นที่ต่างๆ ลูกจ้างทั้งสองยื่นหนังสือลาออกในเวลาต่อมา นายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างพร้อมดอกเบี้ย นายจ้างให้การว่า นายจ้างกำหนดเงื่อนไขการจ่ายค่าตอบแทนว่าต้องปล่อยสินเชื่อรายใหม่หรือหาลูกค้าแก่จำเลยไม่ต่ำกว่า สิบ คนต่อเดือน หรือไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท จึงจะมีสิทธิได้รับค่าตอบแทนเดือนนั้น แต่ลูกจ้างทั้งสองไม่สามารถทำได้ตามหลักเกณฑ์ จึงไม่มีสิทธิได้รับ ศาลแรงงานภาค ห้า พิพากษาให้นายจ้างชำระเงิน สองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ และ สามหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ พร้อมดอกเบี้ย จำเลยอุทธรณ์ศาลฎีกาเห็นว่า โจทก์ทั้งสองได้รับค่าจ้างเป็นรายเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นค่าจ้างตอบแทนการทำงานเป็นรายเดือนทุกเดือนตามใบจ่ายเงินเดือน ดังนั้นนิติสัมพันธ์ระหว่างโจทก์กับจำเลยจึงต้องเป็นไปตามสัญญาจ้างแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา ห้า โดยจำเลยมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าจ้างตลอดเวลาที่โจทก์ทั้งสองทำงานให้แก่จำเลย และแม้โจทก์ทั้งสองจะทราบเงื่อนไขที่จำเลยกำหนดให้โจทก์ทั้งสองจะได้รับค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาท ต่อเมื่อปล่อยสินเชื่อจำนวนรถยนต์ได้ สิบ คัน หรือวงเงิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท ในเดือนนั้นก็ตาม แต่เมื่อเงื่อนไขดังกล่าวมีผลให้การทำงานในเดือนนั้นของโจทก์ทั้งสองอาจไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่จำเลยกำหนด กลับทำให้โจทก์ทั้งสองไม่ได้รับค่าจ้างตอบแทนการทำงานที่ตนได้ลงแรงไปแล้ว อันเป็นการขัดแย้งกับหน้าที่ที่จำเลยจะต้องปฏิบัติ และขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนย่อมตกเป็นโมฆะ ไม่มีผลผูกพันโจทก์ทั้งสอง จำเลยจึงมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าจ้างค้างจ่ายแก่โจทก์ทั้งสองพร้อมดอกเบี้ย